สวัสดีค่ะพู่ไหม
สวัสดีค่ะแม่
วันนี้เราจะไปไหนกันนะคะ
ไปตัดผมหน้าม้า
ไปตัดผมหน้าม้า เพราะว่าเราเคยตัดผมตอนเด็กๆแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนสมัยเนอร์เซอรี่เลย
โอ้แต่ว่าวันนี้พู่ไหมอยากตัดผมหน้าม้าอีกครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค งั้นเราไปตัดผมแถวบ้านกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพู่ไหมจะสวย น่ารักหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ไปลุยกันเลย
ตอนนี้หนูถึงแล้วนะคะ มันอยู่ใกล้บ้านหนูค่ะ ตอนนี้นะคะไปดูนะคะว่ามันมีอะไร
หนูจะมาตัดผมแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เหรอ
ไม่จับผมหนูได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
วันพ่อมาตัดผมด้วยค่ะ
ห้าลูก
ชอบไหมคะ
มาค่ะ เจีย เย่
เออยิ้มเนี่ยชอบไหมคะ
ชาดา
จะนอนหลับไหมเนี่ยวันนี้
น่ารัก
Wow.
หนูกี่ขวบละ
เด็กปากค่ะ
อ่ะ
ตอนนี้หนูทำของแต่นะ เราอยากไปบ้าง
น่ะร้านอยู่ตรงไหนนะคะ
มันอยู่สวนน้ำร้านลูกาค่ะ